สบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสบายดีครับ มาฮอดจอดถึงครับมาแล้วมาแล้วมหายศพาเที่ยว พาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ครับมาสัมผัสกับบรรยากาศ แบบสบายๆลมพัดวอยๆตอนเย็นๆครับ มาหน้าครับมื้อนี้มาหามาหน้าครับบรรยากาศ นะครับโอ้ยข้าวกำลังเขียว นะครับถืกปุ๋ยถืกน้ำครับ ปลิวไสวตามสายลมและแสงแดด แม้แสงแดดวันนี้จะร้อนจ้าแต่ยังมีลมพัดว่อยๆมาแหละครับพี่น้อง นี่ บรรยากาศสวยงามครับ โอ้ยแต่ละเทื่อกว่าจะได้ปลีกเวลา มาไร่มานาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับสามเดือนมาเทื่อหนึ่ง มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำมาแล้วก็ชื่นใจครับพี่น้อง นี่ นี่ข้าวนะครับหน้าดำหน้าหว่าน นะครับตัดยกตัดหญ้าออกจาก คู่คันแท่นานะครับ ถ้าเป็นหน้าหว่านเพิ่นก็ตัดเอาครับพี่น้องนี่ ต้องตัดนะครับกรรมวิธีแรกก็คือการตัด เพื่อให้ปงขึ้นใหม่ เพื่อกำจัดวัชพืชหญ้าซึ่งเป็น ตัวสำคัญทำให้ข้าว บ่ใหญ่บ่โตออกฮวงบ่หลายนะครับ นี่ บรรยากาศ คักครับทุ่งไร่ทุ่งนาเสียงเขียดเสียง นกหนูปูปีกแหละครับฮ้องระงมนะครับด้วยบรรยากาศที่แสนจะ ได้ นะครับ มหายศพาเที่ยวพาพี่พาน้องนะครับ มาไร่มานามาสัมผัส นี่โอ้ยแต่ว่าเขาฮ้อนอยู่ครับตากแดด บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาครับ มาเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งคูสา หลังจากเอาผักตบชวาลงก็โอ้ยคักคักคักครับ พี่น้องเต็มสาจูรูจูรูเลย กำลังจะเดินทางกลับ กำลังสิกลับแล้วครับพี่น้อง นี่ ไร่นา ตากะนี่เพิ่นกำลังดำใหม่ๆครับพี่น้องนี่ ไร่นี่เพิ่นกำลังดำ นี่ ไร่นาตากะ เอาขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกไลค์ทุกเลิฟครับ กดสั่นกระดิ่งรัวๆไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมหายศพาเที่ยวครับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ นำเสนอให้เห็น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับสุดลูกหูลูกตาเขียวขจีนะครับไปทั่วอาณาบริเวณครับนี่ นี่สวยงามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ